FluffyHoLo.
โอเค
ถึงแล้ว
แสดงว่าตะวันที่คนมาเยอะต้องไปจอดตรงนู้นไกล เอาไหนต่อดีวะ คุณระวัง ไป เฮ้ยบริการรูปมาได้เหรอ ถ่ายไว้นะ
นี่ไง มีมีแผนที่ โอ้ยนั่นไงเสือ
ไอเสือน้อยนอนหักหางไข่ด้วย
จับหัว
จับหัว
คุยหมวกคุยไหนลูกใส่หมวกไหมจะได้ไม่ร้อนหัวใส่หมวกเถอะ
ในกระเป๋า
สิงโตมันหลับไรสิงโตหลับคุยดูดิ สิงโตหลับคุยดูดิ
เอาไหม กลัวไหมกลัวสิงโตไหม
ปาจิ
กลัวไหมอาอากลัวไหม
สิงโต
นะปาจิ
ถ้าถึงเวลาเขาจะให้ ถึงใกล้ ลิงไปดูลิงก่อนไปดูลิง
ระวังชนพี่เขานะ
โอ้ลิงลิงมังกี้เนี่ยมังกี้ลิง
เอาเอาไป
คุย
ใช่
หรอบ้านอยู่ในบ้านเหรอ อาจจะ
แพ้แพ้ขาวเหรอ เสือขาว เขาได้อยู่ห้องแอร์ด้วยปะเนี่ย นอนสบายเชียวนะ
อุ้ยนี่ไก่
อาหารสัตว์ อาหารสัตว์เขาไม่ได้แบบไอ้นี่นะ เขาซีลด้วยนะ อาย สวยจัง
โอ้ยมันจะกินมันจะหิวมันน่าจะหิวเนี่ยเรามีอะไรให้มันกินไหมเนี่ย
กวาง รอแป๊บหนึ่งนะ ให้อาหารกวางใช่ไหม ป๊าป๊าอ่ะ
กวาง กวางคือตัวนี้เหรอ
ใช่กวางคือตัวนี้เดี๋ยวรอป๊าป๊าด้วย
ลงไหม ให้อาหารกวางให้น้องอันหนึ่งนะ ให้พูดให้น้องคนละถือคนละหนึ่งคนละหนึ่งค่ะเออ เอาน้องอันน้องอันที่ถือดีนะลูกอ่าถืออย่างนี้นะอ่าให้มันนะพูดให้เลยลูกไม่ต้องกลัวเขาอยู่ เขาอยู่ อ่าปล่อย อ่าเห็นไหมมันดึงเองอ่าโอเคโอเคไหม
จะปล่อยไว้ที่พื้นแล้วให้
อ่า ได้ใช่ใช่
จะปล่อยไว้ที่พื้นแล้วให้มันกิน
ตอนได้ได้ได้หนูกลัวใช่ไหมอ่าอ่า อ่าให้ตัวนี้มั่ง โอเคไออันให้น้อง โอเค อ่าโอเคโอเคตบมือหมดแล้วหมดมา เอามาเอามา อามกินน้ำ
แม่ที่มันจับเจ้าไหมเจ้าไหมมันอยากกิน
ชอบไหม ชอบไหมเออ
มันอยากกินอีก
แหงเลย
มันจะกินอีกอ่ะ
อ่ะกินน้ำก่อน หมดแล้วให้ตัวอื่นบ้างเดี๋ยวเราไปให้คาปิบาร่าบ้างเดี๋ยวตังหมด ชอบไหม
มันรออยู่ป๊าป๊า รออาหารมาอยู่
รอหามาอยู่เหรอ
คือเขารออาหารกันอย่างเรียบร้อยมากเลยนะเนี่ย
เออ
ชอบไหม
ชอบไหม
ชอบไหมเอาอีกไหม
เอาอีกเหรออ่ะเดี๋ยวมาซื้อมาให้นะรอแป๊บนึงนะ
จะไปเอาด้วย
งั้นรอตรงนี้นะมามา
อ้าวไหม
ชอบไหม อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรลูกกวาง มาแล้วปุยเมฆกับน้องไลท์
หางรอแป๊บ
อ่าแบ่งคนละอัน อ่ะป้าถือให้พี่อ่ะพี่พี่พี่ปุ้ยหัวพี่ปุ้ยอันนั้นเลย น้องอาปล่อยมือเลยนะลูกน้องอา น้องอา
เขาไม่เห็นนะปุยเมฆ
เห็น
นี่ไง ตัวนี้เห็น
อามาดิอาอาอย่างนี้หยิบแล้วไปให้เขาเออทำมาที่ตัวเองให้เรียบร้อย ไอ้ปุยมันยังกลัวอยู่ ไออาเดี๋ยวมึงโดนงับไข่ ติดอย่างเดียวไก่ ถ้าไม่ไก่ก็พาเขาบ่อยๆได้ แต่มันขับมันไม่ยากนะ เลยทางอะไรอะไรเอาที่เหลือคุยเทหมดเลยอ่ะทำอะไรไปคุยไปเทเลยเทหมดเลย
ปุยต้องหยิบ
หยิบแล้วโยนข้างหลังเลย ขอที่พื้นอันหนึ่งคุย อ่ะไม้มาไม้มาไม้กลับมาพอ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 มา
ชอบไหม ชอบไหมจ้ะเด็ก
เองอะชอบใช่ไหมไม่ใช่มันอะชอบไหม
bye bye กวางก่อนปะ
โอเคหมดแล้วไป
bye bye กวาง
ไปอันอันที่ต่อไป
หนูบอกไม่อยากหนูบอกกับมันว่าหมดแล้วจ้ะเด็ก
อ่าหมดแล้วเหรอ
คาปิบาร่าอยู่อันนู้นอันนี้แค่ทางผ่าน
ไป bye bye ก่อน bye bye เขาก่อน
ระวังนี่แหละเขามาเก็บ
บาย
ระวังนี่แหละลูกเดี๋ยวเขามาเก็บ
คงมันไป
เขาบอกเหรอ
ฉลาดดูปุยดูดิ เหมือนทางม้าลายให้ปุยข้ามเลยไหมยกมือด้วยนะข้ามทางม้าลายนะ ยกมือด้วยนะข้ามทางม้าลายยกมือด้วยนะเฮ้ยเกือบแล้ว โดนแล้วอุ้ย เขาบอกว่าห้ามเข้ามาใกล้ผมนะ อุ้ย มาล่า ไปเลย ตอนนี้เราคุยคุยมาล่า ไอ้ไรนี่ไม่กลัวเดี๋ยวหัวหายเลยไอ้ไร เก่ง ไอ้อาไม่กลัวไหม คุณกลัวไหม
กินจนอ้วนหมดแล้วเนี่ยคาปิบาร่าเนี่ย
มันนั่งกินมันนั่งกิน
ตอนที่
มันรู้ว่าหนูอะมาดีไม่แบบไม่ทำร้ายมันมันก็ไม่กลัวหนูมันก็จะไม่เดินหนีหนู
มันยังไม่ทันเลย
อืม โอ้ยชิ้นใหญ่ไลท์ชิ้นใหญ่อ่ะชิ้นใหญ่
ปุยวางกับพื้นวางกับพื้นเออ
มันจะกินไหมอ่ะ
พวกใกล้ชิดนะของแท้เลยนะหรอวะ
มันตั้งแต่มันจะกินไหมจัง
มันมันเก็บไปกินตอนตอนอื่นแต่ตอนเรากลับแล้ว
ลูกป้องก็เป็น
พอแล้วลูกไม้ค่อยๆไว้ใจเย็น ให้ตรงนั้นมันหลับ
บ้า
นอนแล้ว นอนแล้ว
มาพอ ไปคว่ำให้มันเลยคว่ำมาตรงนั้นแหละคว่ำเลยเทวางเทวางที่พื้นเลย อาไปอาลุกไปบ๊ายบายเสร็จแล้วไปอามาหาป๊า มันกลัวที่ไหนอ่ะให้ล้างมือ เขารู้จังหวะของเขาแล้วน้องไลท์น่ะเห็นไหม พอไลท์รอก่อน
รอก่อนรอก่อนเขายังกินอยู่ลูก ค่อยๆลูกเขาก็ค่อยๆกินลูก
เอาไปอาไปคุยมาไป
bye bye เก่งมากค่ะปีบาร่า bye bye ครับมันยังไม่หมด
เก็บไว้กินตอนอื่น ถ้าจะเอาเก็บไว้กินข้าวเย็น
ปาน้องอา
ไปไป
ไม่ยอมหรอกอา โดนไม่โดนหรอกไม่ได้คมอย่างนั้น กินไปอาไปไปล้างมืออามาล้างมือ ไปบ๊ายบายคาปิบาร่าก่อน บ๊ายบายยัง
อาช้างมา
ช้างไม่ใช่ขาเดียวด้วยปุ๋ย
เอ้ยเขายิงขาเดียว ระวังตกนะลูก
โอ้มาโอ้ ทำไมอยู่
นั่นไงข้างหลังพี่โอมอ่ะ
ไอ้คุยยืนรอตรงนี้แล้วมาคุยยืนรอตรงนี้ อ่ะนี่นี่ คุยขึ้นไปเลยคุยไม่ต้องกลัว ให้ตรงนู้นคุยให้ตรงนู้นบ้าง อาต้องอาตรงนี้อายืดอายืดเลยยืดเลยยืดเลย มาอาอา อาอายืดนี่
เต็มหมดเลยป๊าทำไมลิ้นมันเป็นสีเทา
คุยตรงนู้นคุยตรงนู้นตามไป
ทำไมลิ้นมันเป็นสีเทาอ่ะป๊าป๊าทำไมลิ้นมันเป็นสีเทาอ่ะ
นะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ป๊าทำไมลิ้นมันเป็นสีเทา
อยากคุยให้ตรงนี้ตรงนี้เดินตามลุงแล้ว
มันเป็นสีเทา
มันคือลิ้นยีราฟ
ไอตัวนี้ขี้แย่งอ่ะ
อ่ะคุยให้คุยให้มา
ใช้หมด ไปใจแล้ว
อ่ะอ่ะ
โอ๊ยขออ้อนก่อน
คุยยืนตรงไหนจ๋ายืนที่เดี๋ยวเขาทำให้เอง
จะหมดแล้ว
อ่ะคุณรีบให้มันเยอะๆเลยอย่าตัวตัวใหญ่แย่งไปหมดไปหมดแล้วตบมือ อ่ะอันหนึ่งให้หนึ่ง อ่ะอันเดียวอันเดียวอันเดียวได้ตรงนี้ได้ตรงนี้คุยให้สองตัวนี้คุยอยู่อย่างนี้ ทำนี้
แล้วถ้าตัวเล็กอ่ะ
ไอ้ฟูมันชอบตัวใหญ่ วางวางดิวางนี่วาง